สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Kawisara Station กันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะพาเพื่อนมาดู ลุคใหม่ของเรานะคะ มันไม่ใช่เรียกว่าลุคใหม่ มันก็คือเราไปช้อปปิ้งออนไลน์มานะคะ ที่สินค้าลด 50% ค่ะขอโทษค่ะ 50% ค่ะเพื่อน จริงๆค่ะ 50% ก็ตอนนี้ก็มากมายนะคะ สินค้าที่ลดเพื่อนเพื่อนจะสังเกตเห็นไหมคะว่า โดย everyday look ของเราก็จะเป็นเสื้อยืดสีดำที่เราได้จากเป็นเสื้อของแถมจากเบียร์ช้าง เบียร์ลีโอ เนสกาแฟของเอ็มร้อยเช่นวันนี้ก็เป็นของเอ็มร้อยอันนี้โฆษณาไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ แล้วก็ แค่อยากจะบอกว่าที่ได้ก็เพราะว่าสั่งเข้ายอด เข้าเป้าเหรอ เข้าถึงโปรมันอะไรอย่างเงี้ยก็ทาง product ก็จะให้เสื้อมาให้เป็นของแถมนู่นนี่นั่น เราก็เอามาใช้จนบางทีลูกค้าถามว่าทำไมใส่แต่เสื้อสีดำใครตาย หรือไปไหนมานู่นนั่นแต่มันไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วมันคือเสื้อของแถมที่ เราก็เอามาใช้เอามาใส่ในทุกวันจนมันเป็นยูนิฟอร์มของทางร้านไปแล้วนะคะ แต่ค่ะเพื่อนถ้าใครที่เป็นเพื่อนๆของเราใน Facebook หรือใน IG นะคะ รูปที่เราโพสต์ลงนั้นจะเป็นลุคอีกแบบหนึ่งเลยก็คือแบบเราก็จะ makeup นิดหน่อยแล้วเสื้อผ้าก็จะเป็นของไม่ใช่แบบที่เห็นที่เราใส่ณตอนนี้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะ เราจะมาเปิดกล่องเสื้อผ้าที่เราสั่งมาที่ลด 50% เหมือนที่เราบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสินค้าที่เราสั่งมาเลยนะคะ ว่าเสื้อผ้าที่เราสั่งมานั้นจะเป็นสไตล์ไหนจะเป็นอย่างไรนะคะเรามาชมกันเลยค่ะ ตึมตึมตึมมาแล้วนะคะเพื่อนสินค้าของเรานั้นของ CPS นะคะเพื่อนเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ โทษนะคะ แกะยากนิดนึง เดี๋ยวไม่ต้องตื่นเต้นลูก
เดี๋ยวไม่ต้องตื่นเต้นลูก
กล้องไม่ซูมเหรอ อ๋อขอโทษนะเพื่อนๆเรายังไม่มีกล้อง เอ้ยเรายังไม่มีกล้อง อันดับแรกนะคะ อันนี้ไม่ต้องดูนะคะ เอา ก็จะเป็นออมเสื้อค่ะ เสื้อผู้เห็นแล้วก็อยากลองอยากไปทะเลเลยค่ะ
อ๋ออยากไปทะเลเลยค่ะ
เห็นแล้วก็อยากไปทะเลเลยนะคะก็จะเป็นลายดอกนิดนึงส่วนเพื่อนๆจะไม่ค่อยเห็นเราใส่ลายดอก โอ้ย
เพราะเราดอกอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยแรงมากนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อของ CPS นะคะ เป็นผ้าอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคือผ้าอะไรแล้วก็ ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ติง เป็นรองเท้าค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะคะ เราก็เสื้อนี้ต้องใส่กับกางเกงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถามสไตลิสต์ส่วนตัวเอาแล้วกัน
ก็ได้ ไม่ที่ถามมาเพราะว่า
โชว์รองเท้าหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นรองเท้าเขาเรียกส้นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ แต่ว่า
ส้นสูงค่ะ
ก็มันจะมีส้นเข็มกับส้นตึก
ส้นสูงค่ะ
นั่นแหละ แต่ทีเนี้ยเราเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูงมากนะคะ แต่ก็ไปเอาของแม่มาใส่ตลอดเลย ทีนี้เวลาโพสต์รูปอะเพื่อนก็จะแบบว่ามึงเปลี่ยนรองเท้าบ้างได้ไหมมึงเอารองเท้าใครมาใส่ เราก็จะร้องไห้งอแงตลอดว่าเมื่อไหร่จะซื้อรองเท้าให้เราพี่เราบอกว่ายังไม่ลดยังไม่ลดซื้อไม่ได้อะไรเงี้ย ก็งกอะไรค่ะจริงๆนะไม่ใช่เขาเรียกว่ามัธยัสถ์ก็งก ทีนี้ก็คือรองเท้าไม่รู้รุ่นไม่รู้อะไรสีน้ำตาลนะคะ
เบอร์37นะ
ใช้ได้เหรอ
เบอร์37น่าจะใส่ได้มันใหญ่ไปหรอ
มันเล็กเปล่าไม่รู้อ่ะ ทีนี้ก็
เพราะว่าพอดีแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปใส่เสื้อนี้กับรองเท้าคู่นี้ กางเกงเดี๋ยวเราต้องไปลองอีกทีนะคะกางเกงเต็มตู้เลย
เกงยีนเหรอคะ
ค่ะมันก็มีหลายแบบเนาะยีนู่นเอวสูงเอวต่ำ
เดี๋ยวให้สไตลิสต์เขาจัดการดีกว่าค่ะเอาหน้าบื้อๆของคุณไปแต่งตัวได้เลยค่ะ
อีพี สวยไหมคะเพื่อน
สวยไหมคะเพื่อน
เรามีความจริงจะบอกค่ะทุกคน เสื้อตัวนี้นะคะ พี่สาวเรากดใส่ตะกร้าผิดไซส์ค่ะ มันเป็นไซส์ XS นะคะ เพื่อนทึ่งมันเล็กกว่าไซส์ S แล้ว ตัวเราเป็นแหนมเลยค่ะ จริงๆเราต้องใส่ไซส์ A L L ใช่ไหม L คือเขาจะกดไซส์ L แต่ว่า ด้วยความที่มันลดราคา เนี่ยเป็นแหนมเลยนะทุกคน เราก็ดื้อใส่แล้วเพราะเราอยากได้มาก
แก้ปัญหาโดยการ
ลดน้ำหนักค่ะทุกคนลดน้ำหนักต่อไป คือตอนแรกว่าจะขายต่อแต่แบบ ไม่เป็นไรสู้สู้ลดน้ำหนักแต่พอเสื้อมันสวย เสียดายเงินด้วยทุกคนเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
ส่งคืนไม่ได้ไง
เขา not no refund นะคะเพื่อน <laughs> แต่แรกจะคืนแหละค่ะแต่แบบ no refund พี่สาวเราก็เลยแบบอ่ะลองใส่ดูเพื่อ แต่แรกเมื่อกี้ยัดก็คิดว่าเออมันจะขาดไหมอะไรเงี้ยถ้ามันขาด ก็เสียตังค์ฟรีเลยค่ะ แต่ก็โอเคออกมาเป็นขนาดนี้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะไม่ให้ผิดพลาดในการไซส์แน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวเราไม่ได้น้ำหนัก40อะเนาะ
ตอนนี้หนักอยู่ที่เท่าไหร่ทำ challenge เรื่องลดน้ำหนักอยู่อะ
ไม่บอกเดี๋ยวรอดูคลิปในคลิปนะคะ
ไม่บอกเดี๋ยวรอดูคลิปในคลิปนะคะ
ตอนนี้ยังไม่บอกน้ำหนัก แต่ก่อนหนัก80ย้ำเลยแต่ก่อนหนัก80ย้ำเลยแต่ก่อนหนัก80 80กิโลค่ะเพื่อน เฮ้ยนี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทักนะคะถ้าความที่มันเป็นแหนม ไม่เชื่อไซส์ใช่ไหมคะ ดูไซส์ขอดูไซส์หน่อย ดูได้ไหม อ่ะขอดูไซส์หน่อย อย่าหัวเราะดังนะคะ อายมากเลยอ่ะ
XS นะคะ
ใช่
ราคาลด 50% ก็เหลือ 900 กว่าบาท
ใช่ค่ะ แต่ก็มั่นใจมากค่ะ คนเราต้องพกความมั่นใจมานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนก็ขอลา
มาปิดคลิปใกล้ๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามช่องของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็เตรียมพบกันใหม่กับความสนุกในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ